ต้องเงียบก่อน เดี๋ยวเขามาอีกนะ
มีไม่เงียบ
ไม่เงียบเหรอ
มีจะร้องไห้อีก
ได้ ไป งั้นไปร้อง
ไปร้องไห้กัน
ไป ไปกับมามีไง ไปร้องไห้ตรงนู้นกัน
โอเค ขึ้นมา
เออ ไปร้องตรงนู้นนะ
ตรงไหน
ตรงไหนเนี่ย
ตึ๊ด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 แบบขึ้นเหรอคะ
ร้องไห้เลย ร้องเลย เออ อันนี้นั่งรอตรงนี้ หายยัง ร้องไห้เสร็จแล้วเดินมาหาหนู หายแล้วนะ โอเค